อดกฐินผมฟังพระกล่าว
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมงานทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดรายชะโด อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ในวันเสาร์ที่ สิบแปด และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน ณ ศาลาการประเรียนวัดรายชะโด และในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม เวลา ศูนย์เจ็ด นาฬิกา ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที แห่ผ้ากฐินเวียนรอบอุโบสถ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีทอดผ้ากฐิน ต่อด้วยเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เวียนเทียนฉลองกฐิน และเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมรับประทานอาหารร่วมกัน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมาร่วมสร้างกุศลใหญ่ สืบสานประเพณีงานบุญทอดกฐิน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวของทุกท่านโดยพร้อมเพรียงกัน
ที่รุ่งเรือง